ช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ ดวงครึ่งเดือนหลังของชาวราศีกุมภ์ ผู้ที่เกิดอยู่ในช่วงเวลา 22 มกราถึง 21 กุมภานะ ถ้าครึ่งเดือนหลังเนี่ยของเดือนธันวาเนี่ย ให้ระวังการขัดแย้งกับคนนะคะ วงสังคมเพื่อนฝูง บางทีคุณอาจจะรู้สึกหงุดหงิด ไม่ได้อย่างใจ แล้วก็ทำอะไรมันอาจจะเกิดอาการคิดมากแล้วรู้สึกเหมือนกับ บางเรื่องมันไม่จริงหรือเปล่าอะไรเงี้ย บางเรื่องมันแบบดู ไม่แน่นอนอะดูเหมือนเป็นเรื่องไม่จริง การทำงานหรือการเงินอะไรเงี้ย ให้ระวังเรื่องการเงินโดนหลอกโดนโกงได้นะ ใครยืมเงินไป ให้ไม่ตรงตามเวลาก็ อย่างหงุดหงิดละกัน เพราะว่ามันยังไม่ใช่ช่วงที่ดีนะ ต้องรอให้พ้นประมาณต้นปีก่อนนะคะ ถ้าใครยืมเงินนะ หรืออาจจะมีได้รับการคืนอะไรเงี้ย อาจจะต้องรอหลายเดือนนิดนึงนะคะ ยังไม่ได้เงินคืน ดาวพุธอยู่ในเรือนที่ 12 แถมเดินถอยหลังอีกนะ การคิดทบทวนอะไรบางทีจะมีความรู้สึกเหมือนย้ำคิดย้ำทำ คิดอยู่นั่นแหละ <laughs> คิดสละตะเลย คิดแต่ไม่ได้ทำหรือแบบ ความคิดอะไรบางอย่างมันไม่ได้ก้าวหน้าไปข้างหน้า เหมือนมันคิด มันทบทวนแล้วก็คิดอีกนะคะ หรือการงานการติดต่ออะไร คำพูดอะไรของคน ไม่ได้จริงเต็มที่เท่าที่เราอยากให้เป็น มันมีการแก้ไข มันมีการรีโนเวท มันมีการแบบปรับเปลี่ยนตลอดเวลานะคะ แต่ก็ยังดีที่ส่วนใหญ่แล้วคุณคิดดีอ่ะ คุณไม่ได้คิดร้ายนะคะ แต่มันอาจจะเป็นความเหมือนแบบย้ำคิดย้ำทำ เป็นการแบบ รีวิวตลอดนะ ดาวจันทร์อยู่ที่เรือนตัวเองแต่ก็ยังหงุดหงิดอยู่ ยังไม่ได้อย่างใจในส่วนของช่วง ต้น วันที่ 15 16 อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยประมาณสักประมาณ 17 18 ค่อยจะโล่งขึ้นรู้สึกสบายใจมากขึ้นนะคะ รู้สึกสบายใจรู้สึกแบบการทำงานก็จะเริ่มคล่องนะ แล้วก็จะเริ่มแบบ ชิลๆเลยก็20กว่านะคะ20กว่า แล้วก็อาจจะมาเครียดหรืออาจจะมาโฟกัสเรื่องงานอีกทีประมาณปลายปี เพราะว่าคุณรู้สึกว่าอาจจะแบบอยากจะเริ่มต้นหรือแบบวางแผนการทำงานอะไรใหม่ๆ อยากจะคิดให้มันดูแบบว่าเป็นรูปธรรมมากขึ้นนะ คิดได้ค่ะช่วงนั้น ช่วงปลายปีเป็นช่วงที่แบบ ดาวมันเริ่มทำมุมดีละ ดาวพุธก็จะเริ่มเคลื่อนที่เดินหน้านะ พฤหัสก็ทำมุมดี ดาวจันทร์ดาวอารมณ์ความรู้สึกแฮปปี้นะ มองสิ่งที่คาดหวังในใจว่างานมันจะเป็นไปทางรูปแบบไหน เพราะว่าเหมือนคุณกับแก้ไขปรับเปลี่ยนมันมาแล้วในระดับหนึ่งนะคะ ก็ถือว่าค่อนข้างโชคดี การเงินนะ อาจจะได้เงิน จากแบบเหมือนกันไปติดต่ออะไรกับใครนะคะถือว่าใช้ได้หรืออาจจะต้องเสียตังค์ด้วยไปแบบปาร์ตี้กับคนอะไรเงี้ยแต่ก็จะได้ connection อะไรมานะปลายปีมีโอกาสนะชาวราศีกุมภ์ถ้าจะมีโชคมีลาภก็ลองดูแล้วกันนะคะ